The Boys ในซีซั่นที่สี่ตอนที่แปดจบแล้วนะครับต้องบอกว่าผมไม่รู้จะพูดประเด็นไหนก่อนนะครับเพราะทุกอย่างเนี่ยมัน เยอะไปหมดครับก็เรียกว่าดูจบแล้วนี่คือแบบปวดหัวมากครับใครที่ดูแล้วอยากจะกรี๊ดให้ดังสนั่นเนี่ย เมนใต้ด้านล่างคลิปผมเลยครับ โอเคแล้วก็จะมาเจาะกันเป็นประเด็นประเด็นไปนะครับแล้วก็สำหรับใครที่รู้สึกอยากจะกรี๊ดนะครับกรี๊ดได้เลยครับตอนนี้คือมันน่ากรี๊ดจริงๆครับ กรี๊ดออกมากรี๊ดออกมาซะแล้วก็ไปเปิดประเด็นแรกกันประเด็นแรกก็คือฮิวอี้ได้รู้แล้วนะครับว่าตัวของคนนี้อยู่กับเธอมาตลอด ตัวของคนที่อยู่กับฮิวอี้มาตลอดเนี่ย ตัวของเธอนั้นไม่ใช่สตาร์ไลท์ครับตัวของเธอเป็นซุปเปลี่ยนร่างครับและฮิวอี้ก็จับได้ถึงความผิดปกติหลายอย่าง สุดท้ายครับในห้องที่ช่วย ว่าที่ประธานาธิบดีซิงเกอร์นะครับก็ได้จัดการซุปสาวลงได้สำเร็จนะฮะ ด้วยตัวของแอนนี่ที่เธอนั้นหลุดรอดออกมาได้ครับแม้มันก็เกือบจะแย่แล้วเหมือนกันนะครับ ต้องเรียกว่าตอนนี้นะครับตัวของ Starlight กับตัวของฮิวอี้เนี่ยงอนกันทั้งเรื่องครับ และเรื่องต่อมาครับนั่นก็คือตัวของวิกตอเรียนิวแมนนะครับตอนนี้เธอก็ ถูกเปิดเผยแล้วนะครับต่อหน้าสื่อครับว่าตัวของเธอเนี่ยเป็นซุปฮะเพราะโฮมแลนเดอร์เนี่ยเป็นคนเปิดเผยเป็นคนเฉลยนั่นเองครับทุกคนก็ตกใจแล้วก็อึ้งๆตามกันไปครับสิ่งนั้นมันทำให้ตัวของวิกตอเรียนิวแมนเนี่ยตัวของเธอไม่พอใจเป็นอย่างมากครับเพราะว่าอำนาจที่เธอมีอยู่เนี่ยมันจะสั่นคลอนเนื่องจากตัวของเธอนั้นเป็นซุปนั่นเองครับ เพราะว่าไม่มีซุปคนไหนได้เป็นประธานาธิบดีมาก่อนนั่นเองครับ และในตอนนี้เนี่ยตัวของบูชเชอร์ครับก็เหมือนว่าจะรอดปลอดภัยแล้วครับซึ่งเราก็ได้เห็นนะครับว่าไอเสียงหรือว่าสิ่งที่หลอนอยู่ในหัวของบูชเชอร์มาตลอดเนี่ย ซึ่งจริงๆแล้วมันอาจจะมีตัวตนอยู่จริงๆก็ได้ครับผมรู้สึกอย่างนั้นเลยครับไอตัวนั้นน่ะที่มันบอกบอกให้บูชเชอร์ทำอย่างนั้นอย่างนี้แล้วสุดท้ายเนี่ย จริงๆอ่ะบูชเชอร์เนี่ยก็ไม่ได้ฟังคำที่ไอตัวนั้นเป็นคนบอกนะว่าให้ทำอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ย ซึ่งคำแนะนำแต่ละอย่างเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องที่ดีเลยแม้แต่น้อยครับ จนตัวของไรอันนะครับได้เข้ามาหาตัวของบูชเชอร์นะครับ และตัวของไรอันก็ได้ยืนกรานนะครับว่าตัวของไรอันเนี่ย จะกลับไปอยู่กับโฮมแลนเดอร์ครับตอนแรกบูชเชอร์ก็ไม่ได้อะไรนะครับแต่สุดท้ายตัวของมาลอรี่ที่มาห้ามตัวของไรอันไว้นะครับก็โดนไรอันเนี่ย ฆ่าตายอย่างน่าอนาถนะครับ ตัวของบูชเชอร์ที่เห็นดังนั้นนะครับตอนนี้คือไม่เอาอะไรแล้วนะครับ ไรอันเนี่ยก็ไม่ได้เคารพหรือว่าไม่ได้รักตัวของบูชเชอร์อีกแล้วครับคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นครับแล้วตอนนี้บูชเชอร์เนี่ย ที่มีไรอันเนี่ยเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจแล้วก็เป็นศูนย์กลางแห่งความเชื่อมั่นครับว่า ซุปเนี่ยก็เป็นคนดีได้ครับแต่ตอนนี้มันพังทลายลงไปหมดแล้วครับ บูชเชอร์ได้เข้าสู่ด้านมืดอย่างเต็มร้อย น่าจะเป็นอย่างนั้นครับเพราะสิ่งที่ผมเห็นเนี่ย บูชเชอร์เนี่ยเปลี่ยนไปอย่างมากหลังจากเหตุการณ์นั้นนะครับ ช็อตต่อมาครับที่เราอยากพูดถึงก็คือตัวโฮมแลนเดอร์ครับได้ทำการกวาดล้างวอตนะฮะหรือได้กวาดล้างคนในบริษัทเนี่ยเยอะมากๆครับสำหรับใครที่มีข้อมูลพอจะแบล็กเมย์พวกเขาได้เนี่ยอันดับหนึ่งคือแอชลีย์ครับตอนนี้คือแอชลีย์เนี่ย ได้ฉีดสารวีเข้าไปในตัวครับ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเธอเนี่ยจะมีชีวิตรอดอยู่หรือเปล่าครับหรือว่าตัวของแอชลีย์เนี่ยจะเป็นคนที่มีพลังวิเศษหรือจะกลายเป็นซุปเป็นคนต่อไป ตัวของแอชลีย์เนี่ยอาจจะได้มาช่วยเรา The Boys ก็เป็นได้ครับเพราะตอนนี้ตัวของเธอนั้นโดนโฮมแลนเดอร์เนี่ยหมายหัวอยู่ครับและสุดท้ายนะครับตัวของวิกตอเรียนิวแมนนะครับตอนนี้ตัวของเธอเนี่ยก็โดน พี่บูชเชอร์แกนะครับสังหารไปอย่างง่ายดายครับ ซึ่งตอนนี้ทุกคนก็อึ้งไปตามๆกันนะครับ ซึ่งตอนแรกตัวของฮิวอี้นะครับก็มากล่อมนะครับว่าไม่ให้ตัวของบูชเชอร์เนี่ยทำอะไรครับ แต่สุดท้ายเราก็รู้นะครับจริงๆมันมีการบอกใบ้มานานแล้วนะครับว่าไอ้สิ่งที่อยู่ในหัวของบูชเชอร์เนี่ยเป็นคนพูดว่านายรู้สึกยังไงบ้างล่ะในการที่ได้ฉีกกระชากตัวของอีซีเคียวซึ่งเราก็ได้เห็นแล้วนะครับว่าตัวของบูชเชอร์เนี่ยมีพลังครับซึ่งเหมือนเป็นตัวอะไรสักอย่างที่ออกมันออกมาจากหน้าอกเขาอะเป็นเหมือนเป็นปรสิตอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งมันโห คือเจ๋งมากอะ เพราะว่าตัวของวิกตอเรียดีแมนซึ่งเป็นซุประเบิดหัวคือโดนบูชเชอร์เข้าไปทีเดียวแบบแต่เธอไม่ทันตั้งตัวแต่ต่อให้ตั้งตัวได้ก็ไม่น่าจะสู้ได้ครับ คือโดนทีเดียวคือไปเลยครับ เออคือแบบบูชเชอร์ในตอนนั้นคือแบบว่าน่าจะเข้าด้านมืดคือเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยเพราะไอ้เครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจอย่างไบอันก็คือไม่อยู่แล้วไง ตอนนี้ก็คือผมไม่รู้ว่าในซีซั่นที่ห้าซึ่งเป็นซีซั่นสุดท้ายที่เขาประกาศมาเนี่ยมันจะเป็นยังไงครับทั้งบูชเชอร์ที่ตอนนี้คือกลายเป็นตัวประหลาดไปแล้วนะครับแล้วก็ตัวของวิกตอเรียนิวแมนที่ เรียบร้อยก็มองไปแล้ว ตัวของแอชลีย์ที่ฉีดสารวีเข้าไปกับตัวของโฮมแลนเดอร์ตอนนี้คือเขาก็ อ่าได้เป็นเหมือน หลังจากที่ประธานาธิบดีอ่านิวแมนใช่ไหมเป็นว่าที่ใช่ไหมไม่ได้ขึ้นเป็นประธานาธิบดีอีกคนหนึ่งก็คือตัวของซิงเกอร์นะครับที่ก็น่าจะเป็นว่าที่ประธานาธิบดีเหมือนกันสุดท้ายก็ตัวของซิงเกอร์ก็โดนใส่ร้ายนะครับว่าเป็นคนฆ่าวิกตอเรียนิวแมนนะครับ สุดท้ายตัวของประธานาธิบดีที่ คือผมก็จำชื่อไม่ได้แล้วนะว่าเขาว่าชื่ออะไรครับแต่เหมือนจะเป็นผู้ให้ความสนับสนุนในตัวของซูเปอร์ฮีโร่ครับ ก็คือเหมือนประธานาธิบดีคนใหม่เนี่ยสนับสนุนตัวของโฮมแลนเดอร์แบบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ครับซึ่งตอนนี้คือเหล่าซุปหรือว่าเหล่า The Seven เนี่ยก็ได้มีอำนาจขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับ เราต้องบอกว่าอำนาจครั้งนี้มันหนักกว่าในสามซีซั่น สาม สี่ซีซั่นที่ผ่านมาครับ หลายๆตอนที่ผ่านมาคือตอนนี้ต้องบอกว่า อี พี ที่แปดนี้คือสุดที่สุดเลยครับ เหล่าซูเปอร์ฮีโร่หรือเหล่า The Seven เนี่ยกลับมามีอำนาจอีกครั้งหนึ่งแล้วตอนนี้คือรัฐบาลเนี่ยได้ทำการกวาดล้างคือแบบ เละเทะทั้งเมืองครับรวมถึงเหล่า The Boys เนี่ยที่ก็โดนไปด้วยครับซึ่งตอนสุดท้ายเนี่ยโอ้ยผมรู้สึกว่ามัน เหมือนเหมือนโดนทอนค้อนทุบหัวคือแบบว่า เหล่า The Boys ตอนนี้ที่พยายามจะหนีนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของ แอนนี่คิมิโกะเรชชี่ตัวของ เอ็ม เอ็ม หรือตัวของฮิวอี้ตอนนี้คือเรียบร้อยครับโดนรัฐบาลตามตัวเจอได้ไม่ยากครับแล้วทุกคนก็โดนจัดโดนกำจัดไปหมดแล้วเนี่ย คือโดนจับกันหมดแล้วเนี่ย และไม่รู้ว่าตอนนี้คือชะตากรรมของพวกเขาจะเป็นยังไงครับคนที่หนีรอดได้ในตอนนี้ก็มีแค่แอนนี่ครับแล้วก็ตัวของบูชเชอร์เท่านั้นเองครับ ซึ่งในซีซั่นที่ห้าเนี่ยน่าจะเป็นการช่วยเหลือเหล่าเพื่อนๆ The Boys ออกมาจากการโดนจับนั่นเองครับแต่ก็ไม่รู้นะครับว่าในซีซั่นห้าเนี่ยใครมันจะไปบ้างครับ โอ้ยทุกอย่างประเด็นมันเยอะแยะเต็มไปหมดเลยครับ ผมจะมาแยกเป็นประเด็นประเด็นเอาจริงๆแบบช้าๆครับ หนึ่งครับซุปอ่าแยกร่างไอ้ซุปแบบแปลงร่างเนาะก็ได้ถูกแอนนี่จัดการไปแล้วเรียบร้อยครับ แล้วก็ ตัวของ บูชเชอร์นะครับตอนนี้ก็เรียบร้อยพี่แกก็เข้าสู่ด้านมืดเต็มๆแล้วแล้วก็เหมือนเหมือนมีพลังใหม่ด้วยนะครับ พลังแบบเหมือนจะเป็นตัวปรสิตอะไรสักอย่างหนึ่งครับซึ่งผมไม่รู้ว่าไอ้พลังเนี้ยมันจะต่อกรกับตัวโฮมแลนเดอร์ได้หรือเปล่าครับ และ ประเด็นของตัวของวิกตอเรียนีแมนที่ตอนนี้เธอก็เรียบร้อยเดี่ยงไปแล้ว แล้วก็ตัวของประเด็นใหญ่แล้วก็คือพวกเหล่าแก๊งแก๊ง The Boys ครับซึ่งตอนนี้พวกแก๊ง The Boys เนี่ยก็โดนจับตัวกันหมดเรียบร้อยแล้วครับที่เหลือแล้วในตอนนี้ก็มีแค่แอนนี่แล้วก็บูชเชอร์ครับซึ่งเราก็ต้องมาลุ้นกันอีกครั้งหนึ่งเนี่ยว่าเออในซีซั่นห้าเนี่ยตัวของแอนนี่กับบูชเชอร์เนี่ย จะเป็นตัวดำเนินเรื่องหรือเปล่าครับ และประเด็นที่ผมพูดมาทั้งหมดนี้เลยครับต้องบอกว่าอึ้งเป็นอย่างมากครับ ใครจำเซชได้หรือเปล่าครับซุปหญิงที่มีพลังแบบอัจฉริยะซึ่งทั้งหมดทั้งมวลที่มันเกิดขึ้นนี้เป็นเพราะเซชเนี่ยเป็นคนวางแผนให้มันเกิดขึ้นครับ ตัวของเซชเธอก็ได้มาเฉลยเองนะครับว่าทุกอย่างก็เป็นไปตามแผนถึงแม้จะมีการผิดพลาดนิดหน่อยครับ แต่ก็เป็นไปตามแผนของเธออย่างดีซึ่งโอ้โห คิดได้ขนาดนี้เลยนะ <laughs> คือมัน โอเคผมยอมรับแล้วว่าไอ้พลังสมองของเธอนี่มันสุดยอดจริงๆครับ แล้วตอนนี้คือ หลังจากที่เรา The Seven กลับมามีอำนาจอีกครั้งหนึ่งครับผมว่ามันเป็นอะไรที่น่ากลัวเป็นอย่างมากครับว่าในซีซั่นห้าครับมันจะเกิดอะไรขึ้นมาครับ ดีไม่ดีครับเหล่าแก๊ง The Boys ของเราเนี่ยน่าจะเป็นการยากแล้วนะครับที่จะต่อกรกับเหล่า The Seven ครับตอนนี้คิดอะไรไม่ออกเลยครับไวรัสที่มีเนี่ยตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรได้บ้างครับพอบูชเชอร์เนี่ยก็ได้เอาไปจากเฟรนชี่แล้วเรียบร้อยเลยครับ ซึ่งเราก็ไม่รู้นะครับว่าบูชเชอร์เนี่ยจะเอาไปทำยังไงต่อครับ และอีกประเด็นหนึ่งนะครับที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ ก็คือตัวของแอชลีย์ครับซึ่งไม่รู้ว่าเธอจะเป็นยังไงบ้างเนาะอาจจะกลายเป็นซูเปอร์ฮีโร่หญิงหรือเปล่าที่แล้วอาจจะได้กลายเป็นซุปแล้วกลับมาช่วยแก๊ง The Boys เพราะตัวของเธอเนี่ยก็เป็นหนึ่งในรายชื่อที่ถูกล่านะครับถูกเหล่าโฮมแลนเดอร์ถูกเหล่า The Seven ล่าเลยครับ ซึ่งเธออาจจะกลับมา ช่วยเหล่า The Boys มันก็เป็นได้ครับตัวของ เอ เทรน นะครับที่ตอนนี้ก็หายไปเลยครับไม่รู้ว่า เอ เทรน เนี่ยไปอยู่ที่ไหนครับไม่มีบทไม่มีการพูดถึง เอ เทรน ใดๆทั้งนั้นเลยครับซึ่งก็มีอยู่นิดหน่อยครับแต่ก็ไม่ได้สำคัญอะไรมากครับต้องเป็นที่น่าเสียดายจริงๆครับแต่ก็ไม่รู้นะครับว่าเออในซีซั่นห้าเนี่ย เอ เทรน จะได้มีบทหรือเปล่าครับและสุดท้ายนะครับก็เป็นตัวของไบรอันเองนะครับไบรอันในซีซั่นห้าเนี่ยไม่รู้ว่าจะมีบทมีหรือมีผลอะไรต่อเนื้อเรื่องหรือเปล่าครับแต่ผมเชื่อว่าไลอันน่าจะเป็นตัวพลิกเกมอะไรสักอย่างหนึ่งครับ และสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดเนี่ยนั่นคืออ่า end credit ของเราครับตัวพลิกเกมจริงๆก็น่าจะเป็นอ่า โซลเจอร์บอยครับซึ่งตอนนี้เราก็ได้รู้นะนะครับว่าโซลเจอร์บอยเนี่ยไม่ได้ไปไหนครับเหมือนแต่เหมือนโดนจับขังอยู่เนี่ยเออโฮมแลนเดอร์เนี่ยก็ได้ไปถึงโซลเจอร์บอยแล้วเนี่ย ซึ่งไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างเนี่ยครับ สามตัวหลักตัวตึงในฝั่งตรงข้ามในตอนเอ่อในซีซั่นที่ห้านะครับอาจจะเป็นไบรอันเป็นโฮมแลนเดอร์แล้วก็เป็นโซลเจอร์บอยครับซึ่งไม่รู้ว่ามันจะออกเป็นยังไงครับแต่ตอนนี้เหล่าแก๊งแก๊ง The Boys เนี่ย ตกระกำลำบากเข้าแล้วครับ สำหรับใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วรู้สึกว่าเหมือนโดนค้อนทุบหัว เหมือนผม สามารถระบายได้ใต้ด้านล่างเนี่ยใครที่รู้สึกยังไงแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยประเด็นไหนประเด็นนี้เอ้ย มันแบบมันสุดติ่งจริงๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วอยากระบายคือแบบผมเชื่อว่าทุกคนต้องมีเรื่องระบายครับเม้นใต้ด้านล่างครับซึ่งผมเนี่ยขอกลับไปกรี๊ดต่อเลยครับเออนอนไม่หลับแล้วครับเมื่อไหร่ซีซั่นห้ามันจะมาครับขอเป็นพรุ่งนี้เลยได้ไหมอะไรประมาณนั้นเนี่ย ถ้าคงต้องเฝ้ารอต่อไปสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เจอกันในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ